สวัสดีครับ วันนี้มาหาปลาโรงเรียนมะกลางนะครับ
ครับมาหาปลาโรงเรียนเมืองกลางนะครับ มีสองคนนะครับ ส่วนนี้คือกองเชียร์ สระน้ำแห้งนะครับ
ไม่เต็มมือ
ก็ระวังเศษแก้วด้วยนะครับ เพราะว่า เผื่อมีขวดมีอะไรแตกลงไป มีคนโยนลงไป ฝึกทักษะอาชีพนะครับ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> เอาละครับได้แล้วหนึ่งตัว <coughs> ปลากี้เดือด
เหลือเต็มครับ
อันนี้คือหาปลาเก่งที่สุดในรุ่นแล้วนะครับเนี่ย
น่าจะ โคตรหลายครับ
เราสัมภาษณ์ก่อน สาเหตุที่ ไม่ลงเพราะอะไรเพราะรู้แล้วว่าไม่มีปลาใช่ไหม
ครับ
<laughs> รู้แล้วครับเพื่อนรู้แล้วว่าไม่มีปลาเอาดูฝีมือครับ
อุ้ยตัวใหญ่ป่ะ เฮ้ยไม่ได้ปลากระเดือด เดี๋ยวตัวใหญ่มาใหญ่กว่านี้ กินแล้ว
ดูรอดูรอชมผลงานนะครับ โอ้
ตัวใหญ่มันหนีแล้วหันนี่
ปลาสลิดนะครับ ไม่สมกับถอดเสื้อเอาจริงเลยเหรอ <laughs>
อุ้ยไอ้ได้ไอ้ได้ปะวะ
อ๋อ นี่ครับปลาช่อนดูเหมือนจะมีปลาช่อนด้วยนะครับ
อุ้ย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วทางเจ้าน่ะไปนี่น่ะ ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ ฮะ เออแต่ว่าปลาหลายจริง
ปลาตัวเล็กนะครับ
มันสองนิ้วอยู่ดอก อุ้ย น้ำลายโพดครับ
ปลาไหลมีไหมปลาไหล
อุ้ย นี่จะป่า
เสียงอุบอิบอุบอิบเหมือนกับ ปลาเยอะนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ปลานะครับก็ได้ปลาตัวเล็กๆครับ
อุ้ยลูกกบ
ฝึกทักษะ ชีวิตหาปลานะครับ สาวๆคนไหนที่เข้ามารับชมก็เลือกได้แล้วก็หากินหมัน <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆดูปลาดุกตัวใหญ่ๆนะครับ
บ่มีดอก
<laughs> กองฟังกองเชียร์
ผมงมมึงมาบ้าตัวลาย
<laughs> กองเชียร์
เต็มมือ
ปลามันก็ดิ้นขึ้นไปฝั่งปลาซิว
อุ้ยปลาขาว
นี่ปลา ปลาขาวเล็ก เหมือนปลาตะเพียนนะน่าจะเป็น เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ
ได้มองหาแล้วบัดนี้เสื่อมขี้เหร่มันถอดเอาเอง
เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ ไปหาแนวมาใส่ไป
เพื่อน ไปหาแนวมาใส่ปะ
เอาคู่ถังเนี่ยมาใส่
ทาง
ไปดูที่บ้านพะหลง
ไปเลยครับ
เอามาใส่ปลาเนี่ย ระวังแก้วด้วยเด้อ
ครับ อืม
<laughs>
หมดหลาย ตรงเท้าหวีมันกันได้
หาแล้วเอากลับไปกินที่บ้านด้วยเด้อ
ครับ
ก็พอได้ครับแต่ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันนะครับ
อุ้ย ไปยังวะ ปลาขาวเต็มเลยไอ้นายฟังนี่ นี่ปลาขาวครับ
เดี๋ยวรอ ที่ใส่ก่อน เอามาใส่
ไอ้นายปลาขาวฟังนี่เต็มเลย
ถังสีไว้ลูก แล้วก็รอชมผลงานเราหน่อย โยน มามารับถังสีก่อนลูก เอาเต็มถังสีให้พอนะ
โอเค เฮ้ยเต็มเด้อ
เจ็บเลยนั่นน่ะ
บ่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 
อันนี้ถอดเสื้อทำเท่นะครับยังหาไม่ได้สักตัวนะเนี่ย
อาจารย์กูย้อนไปรอนี่นะจ๊ะ
จับใส่จับใส่เลย หาปลานะครับปลาก็ดู เยอะอยู่ครับแต่ว่า คนหาฝีมือน่าจะไม่ถึง
มันก็ว่าเอาแต่ไม่น้อย
<laughs>
มั่วมา
เดี๋ยวรอชมผลงานในคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้
ยังไม่มีเลย
จัดแจงก่อนครับ ฝีมือครับ เดี๋ยวรอชมผลงานคลิปหน้าครับ